สวัสดีค่ะทุกคนก็ใบเฟิร์นนะคะ จากช่อง Fern and Fern Channel เนาะวันนี้เราก็อยู่กันที่บ้านของครีมมี่จากช่อง Creamy Channel นั่นเอง วันนี้ครีมมี่ชวนเรามาแล้วเราก็แบบค่อนข้างหวั่นใจนิดนึง เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะโดนแกล้งอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะเข้าไปในบ้านนะคะ เราจะบุกรุก แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเรียกครีมมี่ตรงหน้าบ้าน เพราะว่านางไม่ยอมออกมารับเราเลยตอนนี้ไปค่ะ ลุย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 ประตูก่อน ไม่ยอมเปิดประตูให้ด้วยอะงงมากไปจ้าไปจ้าบุกลุกแล้วบุกลุกแล้วครีมมี่เอ้ยใบเฟิร์นมาแล้ว เสียงดังไหมเสียงดังไหมโอ้มาแล้ว นี่นะคะ เจ้าของบ้านของเรา
โอ๊ยทำไมทำเป็นอย่างนี้
ไม่ยอมออกมารับด้วย ใจร้ายมาก
ไม่น่าทำไมไม่เรียกดังๆ
ต้องตะโกนเบอร์ไหนเหรอทุกคน
พี่ อย่างนี้ หลังต้องเรียกอย่างนี้
ต้องตะโกนแบบมิสแกรนด์ใช่ไหม
ได้
โอ้
เรียกยังไง
ไม่เอาสิไม่เอาสิ
ไม่เอาใช่ไหม
ไปเราเข้าไปข้างใน
เอายังไม่เปิดช่องเลยเปิดช่องยัง
เปิดแล้ว
เปิดแล้วเหรอของครีมเนี่ยเหรอ ของครีมใช่ปะ
เปิดแล้วหรือว่าจะเปิดของเฟิร์นดีคะ
ไม่ต้อง
อ้าวเหรอ
ไว้ก่อน
เปิดช่องแล้ว
เฮ้ยวัน
เปิดช่องแล้ว
นี้เราจะมาทำอะไร
เราจะมาทำอะไรอ้าวไม่รู้สิ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะโดนแกล้งอะไรด้วยไง ประเด็น
เฟิร์นกินเผ็ดได้นี่หว่า
กินได้กินได้
แกล้งไม่ได้ทั้งนั้น
กินคำว่ากินได้กินได้ทำไมเบาจังวะ
คือคลิปที่แล้วอ่ะแบบว่าครีมมากินเผ็ดไม่ได้เว้ยแต่ครีมมาแกล้งเฟิร์นใช่ไหมแต่เฟิร์นปิดตาเฟิร์นไม่รู้เรื่อง
เออ อืม อืม
อ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปทำ
นั่นแหละแบบนั้นแหละ ทำ
อาหารทะเล
อืม
เอาแบบแซ่บๆเดี๋ยวครีมทำให้เฟิร์นกินเอง
โอ้ ไว้ใจได้แหละเนาะดูออก
เดี๋ยวมาชิมฝีมือครีมดีกว่า
โอเค
ไปเลยค่ะตัดภาพไปที่ทำอาหารเลยไป
โอเคครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ตรงในครัวแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็จะมี
มีกุ้ง
กุ้ง
ปลาหมึก
ปลาหมึก
หมูสับ
หมูสับคือเราจะทำอาหารทะเลยำทะเลใส่ ปลาร้า เคยกินป้าแบบเนี้ย
เคยกิน
เคยกินใช่ไหมคือปลาร้าน้องพรแบบว่าอร่อยมาก นี่ปลาร้าน้องพร
แล้วเราก็จะกินแค่ปลาร้าเราจะไม่ใส่พวกนี้
เฟิร์นใช่ไหมเฟิร์นใช่ไหมเฟิร์นอย่างเดียวนะคะที่จะกินแค่ปลาร้าไม่กินกุ้งไม่กินหมูนะ
ไม่ใช่ โอ้ยเว้นไว้
โอเคปะ <laughs> โอเคตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมา อุ้ย เดี๋ยวเราจะมานี่หั่นปลาหมึกก่อนเพราะมันมาแบบว่าเป็นแผ่นแบบนี้เลย
มาเป็นกระโปรงเลยให้คิมมี่ใส่
ใช่มาเป็นกระโปรงเลย ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาหั่นปลาหมึกก่อน หั่นแบบไหนก็ได้เดี๋ยวยังไงแบบว่าถ้าไปต้มแล้วไปแบบว่าลวกแล้วมันก็จะหดอยู่ดี
เอาดีๆสีสวยๆมันหน้าตา
เอาแต่อุ้ยสวยใช่ปะ
ใช่
หน้าตาสวย
ก็ต้องหั่นสวย
อ๋อใช่ใช่นี่อันนี้มันก็แบบว่าแบบอะไรนะแบบกระดูกอ่อนใช่ไหมมันก็กินได้อยู่แล้ว
ๆอร่อยเลย
อร่อยแหละนี่แล้วก็มาไว้ตรงนี้ เพื่อเราจะเอาไปต้มนี่แล้วก็นี่เดี๋ยวเราจะหั่นนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่แต่ชิ้นใหญ่ๆไปเลยว่าเดี๋ยวถ้าเอาไปลวกมันจะหดแล้วใช่แล้วก็ต่อไปเราก็จะมาทำกุ้งค่ะเราจะมาผ่ากุ้งมันจะมีแบบว่าไส้ไม่ใช่จะมีแบบว่าเส้นใช่ปะเส้นที่เส้นนี้นะคะกุ้งแล้วก็ผ่าเลยว่าเดี๋ยวกินแล้วจะเมาเหมือนกันนะโอเคค่ะเดี๋ยวไปผ่าล้างกุ้งก่อน
เส้นมันใช่ไหม โอเคครับ
ลวก
เสร็จแล้ว
กุ้ง เลือก ลวกกุ้งปลาหมึกแล้วก็หมูสับเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา ตำพริก กินเผ็ดได้ใช่ไหม
ได้จ้ะ
คิมกินไม่ได้ แต่คิมก็จะใส่หมดนี่มาปิดไว้แล้ว นี่นะคะจะใส่ไปหมดเลย
เหมือนโดนแกล้งเบาๆอะนะ
ไข่แกงไข่มากแกงตัวเองปะเนี่ย <laughs> คิมเนี่ยจะแกงตัวเองป่ะแล้วก็ตำก่อน เอาพริกเข้าตา ดูดิ พริกแบบว่าเยอะมาก
เหมือนแกล้งตัวเองอะ
เหมือนแกงตัวเอง ระวังพริกเข้าตา แล้วก็เดี๋ยวไปเพิ่มความเร็วก็ได้เนาะใส่ไปนิดนึง
กินพริกนี่คือแบบ
กลิ่นพริกแบบว่า
เข้าคอเลย
เข้าก่อน
ต้องตำแล้ว
พอปะวะพริกอะ
พอแหละหรือใส่เพิ่ม
ใส่เพิ่มไหม
ดูเครื่องผสม
ได้ได้มันเผ็ดมาก โอเคต่อไป
นี่ไหม
มะนาวไอ้มะนาว <laughs> มะนาวนะคะไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือน้ำตาลปี๊บ ปอปอหยิบช้อนให้หน่อย หยิบช้อนข้างหลังให้หน่อยค่ะ
เร็วๆสิทีมงาน
แมวมาแล้วมาแล้ว
มา โอเคขอบคุณค่ะ
มาแล้ว
โอ้ยน้องแมว
มันต้องตามมาแล้วคุกแตก
นี่ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บ ไปประมาณเท่านี้ ใส่ไปเลย เว้ย แค่นี้ก็แบบว่าหวานมากแล้วนะคะ
พอแล้วไม่ต้องหวานหรอกคนมีความรัก
เฟิร์นใช่ไหม
บ้า
<laughs> แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าน้องพร ไม่มีสปอนเซอร์นะจ๊ะแต่แบบว่า
ถามว่าเขาสนับสนุนไหม ไม่
<laughs> แต่อันนี้มันอร่อยนะ
แต่ อืม
กลิ่นหอมด้วย มันไม่เหม็นเหมือนแบบว่าน้ำปลาร้าทั่วไปอ่ะ
ในอนาคตอาจจะเป็นสปอนเซอร์เราหรือเปล่า
ไม่แน่เนาะ
พูดแบบอ้อมๆแบบ
เนาะ
ต้องเป็นแล้วแหละ
<sighs> เนาะจะเป็นหรือเปล่า
แล้วมันชูอย่างเงี้ยเลยอ่ะไม่บอกเลยว่ามันสปอนเซอร์ไม่มีสปอนเซอร์
ถ่ายคลิปอยู่
นี้นะเดี๋ยวเขาก็จะเข้า
อ้าวปิดฝาก่อน
อันนี้ยังไม่ใส่เหรอคะ
ไม่ต้องใส่หรอกกินปะ
อ่ะไม่ต้องใส่ก็ได้
อ้าวไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่เพราะมันเลยจุดนั้นมาแล้ว <laughs> โอเคแล้วก็เรามันจะมาใส่มะนาวกัน2 ลูกพอไหม พอแหละ
พอแล้ว
บีบลงไปเลยอุ้ย <laughs> น้ำเยอะจริง น้ำเยอะมากๆนี่
เราต้องบีบใช่ไหมเพื่อมีน้ำเยอะ
ใช่ใช่ วิ ความรู้มาจากไหนเนี่ย
ความรู้มาจากที่เหนือจ้า
ที่เหนือจะอู้เหนือให้ฟังหน่อย <laughs> จะพูดเหนือพูดไม่ได้
ความรู้มาจากที่เหนือนะเจ้า
มะนาวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่เหนือ
ก็มะนาว
มะนาวปกติ
ก็มะนาวเหมือนกัน
ที่ใต้เขาไม่ได้เรียกว่ามะนาวนะ
เขาเรียกว่าอะไร
มะนาว
มะนาวแล้ว
มะนาว โอ้ย แบบว่าลูกใหญ่ ต้องใช้แรงบีบมะนาวเยอะหน่อย เฟิร์นต้องกินขี้มือครีมแล้วแหละ
ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> กินได้เนาะ
ได้เสมอ
อีกอันนึง อ๋อ
คนอยากแก้มแดงนะคะทุกคนต้องกินมะเขือเทศเยอะ
เนาะ
ๆถามว่าตัวเองกินไหม
เฮ้อ
กิน
อ๋อ อ๋อกินแล้วก็แบบว่าแก้มแดงแบบนี้ใช่ไหม่อ่ะลองชิมให้ดูหน่อย
ใช อืมอร่อยแหละ
เป็นยังไงอร่อยแล้วใช่ไหม
อร่อยแหละ
ได้แล้วนะ ได้แล้วนะโอเคเราก็จะผ่า
มะเขือเทศ
มะเขือ มันชอบด่านะเนี่ย
ดักว่า
เทศให้ฟังบ่อยมาก มะเขือเทศ
เขาหวังดีแหละ
หวังดีใช่ไหมนี่อีกลูกหนึ่ง
หวังดีต่อผมเอง
คนจะขี้แตกกลับบ้านไหมเนาะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเฟิร์นบอกสงสัยต้องขี้แตกแน่เลย
ทำใจมาแล้ว
ทำใจมาแล้วเหรอโอ้ มาต่อไป อุ้ยแสบมือมาก นี่ เท จวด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  นี่นะคะก็เสร็จแล้วไหน
เสร็จแล้ว
นี่ เอาไปดูใกล้ๆเลยอู้ <laughs> มีแต่พริก
ใช่
ไหนพริกเหมือนกันหรือเปล่าใช่เราจะกินพริกนะคะ
เราจะกินพริกใช่ไหมเหมือนกัน
เราจะกินพริก
ขออยากพูดมากๆเลย
อะไรนะ
ฝั่งนู้นน่ะเขาเปิดเพลงที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้
หยุดกินไม่ได้จริงๆค่ะ
<laughs> พริกแบบ
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะ กินกันเถอะ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมไหม
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะคะโอ้ยดูกุ้งดิอุ้ยแม่งหล่น
กำลังจะพูด
ดูปลาหมึกสิอันนี้คือครีมเป็นคนหั่นนะดูดู เผ็ดไหมพูด
ก็ ไม่เท่าไหร่อะนะ ไม่เท่าไหร่
ใช้คำว่าไม่เท่าไหร่หรอ
ไม่เท่าไหร่จริง
ไม่เท่าไหร่ก็ได้วะ
<laughs> มองหน้า
เป็นไงจ้าอร่อยไหมจ้า
อร่อยมาก ทำเองอร่อยเอง โอ้ยดูพริกดิ
ดูความพริก
นี่ ว้าย ติดมาด้วยเลย
กินไปด้วยสิพริกอ่ะ
มันมุนมาก พริกนี่พริกจริงๆกินเผ็ดได้ใครบอกว่ากินเผ็ดไม่ได้ดู
อืม เนี่ยพริกพริกหยิบพริกขึ้นไปสิ
พริกยังไม่ละเอียดเลย
ใครตำพูด
เฟิร์นทำ
โอ้โหใช่เหรอ
ดูปลาหมึกสิ ใหญ่มากใครทำเนี่ยเฟิร์นทำใช่ไหม
อืมใครหั่นนะ ทุกคนต้องเป็นพยานนะใครหั่น
เผ็ดจริง ใครบอกไม่เผ็ดเผ็ดนะ ลมปอกเลย
ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยเผ็ด
ไม่เผ็ด
แล้วเมื่อกี้ใครผัดอ่ะร้อนเหรอ
ลมก็พัดนี่หว่า
ลมก็ผัดนี่หว่าทำไมร้อน
ใช่ <coughs> อร่อยจริงๆคือแบบว่าถ้าใส่น้ำปลาร้าเยอะกว่านี้นะ นัวนัวนัวมาก
น้ำปลาร้าก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เด้อ
ๆใส่นิดเดียวพอ
รอเป็นสปอนเซอร์ก่อน
ใช่ เราเป็นสปอนเซอร์ก่อนจะทำคลิปให้ดีกว่านี้ <laughs> โอ้ยตอนนี้เผ็ดมากค่ะ
กินน้ำแล้วจะหมดแก้วแล้ว
เผ็ดจริง เผ็ดจริงเผ็ดจัง
สมใจอยากแหละ
สมใจอยากจริงๆโอ้ยมือสั่น <laughs> คือหน้าเฟซครีมอาจจะมีแบบว่าพวกยำพวกอะไรเงี้ยมีแต่ของกินทั้งนั้นเลยครีมก็เลยแบบว่า
อืม
ทำคอนเทนต์กินแม่งเลยสะใจไปแล้วโอ้ยแต่ตอนนี้แบบว่าเผ็ดมากไปดูเฟิร์นก่อนตอนนี้ <coughs> มาทำไมเนี่ย
ไป
ฮะ เอาลงเอาขึ้น
เดียว
ออกมาตรงจังหวะ
ออกแบบว่ามาตรงจังหวะมาก มันก็กินไป
มันจะกินที่ตะไคร่
แบบว่าตอนนี้นะคะเราสองคนก็
ปากแดงแล้ว
ปากแดงแล้วจมูกแดงแล้วน้ำมูกไหลแล้วไม่ได้เป็นโควิดนะ แค่แบบว่าเผ็ดมาก
เผ็ด มาครบทุกอย่าง
ร้อน ดูสิ กุ้ง ดู กิน ที่แบบซื้อนี่ไม่ใช่อะไรนะเผ็ดมาก
อืม
น้ำมูกเหรอ
น้ำมูกน้ำตามาหมด
เผ็ดจริงๆค่ะ เอาอีกแล้ว ปลาร้าน้องพรนะคะ <laughs> ปลาร้าน้องพรนะคะอร่อยจริงๆลองดูจะมีขายแถว บิ๊กซีโลตัส
อืม
ซูเปอร์มาร์เก็ต
ก็ยังไม่เคยลองกินเลยเหมือนกันเพิ่งได้ลองอร่อยมาก
เพิ่งลองใช่ปะ
ใช่เพิ่งลอง
อร่อยใช่ไหมล่ะมันอร่อยจริงๆนะเพราะว่ากลิ่นมันก็แบบว่าไม่เหม็นเหมือนแบบว่าปลาร้าทั่วไปอ่ะ
ปลาร้าน้องพรคะพูดขนาดนี้ต้องเป็นสปอนเซอร์แหละ
ทุกคลิปแบบไม่มีสปอนเซอร์
แต่ก็พูดเหมือนมีสปอนเซอร์
ใช่พูดทุกคลิป โอ้เผ็ดมาก ใช่
จริงจ้า
เผ็ดมาก ทีมงานอยากกินแล้วใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมแต่ก็อยากกินแล้วใช่ไหม
ทีมงานคือน้ำลายแล้ว
ใช่ไหม น้ำจะหมดแล้วโอ้ไม่ไหวแล้วเฟิร์นเอ้ย
ต้องกินนม
โอเคยัง ปิดคลิปไหม พูดไม่ออกเลยใช่ไหมล่ะ
เผ็ดอยู่เผ็ดอยู่
สรุปคือเผ็ดมากๆแล้วคือแบบว่ากินใส่แค่พริก เยอะอยู่นะเกือบ100 เม็ดเลยอ่ะ
อืม
เกือบ100 เม็ดจริงๆแล้ว แบบว่า
เราก็ไปซื้อมาเพิ่มอีก
แล้วก็ไปซื้อมาเพิ่มอีก3 ถุงโห พริกอะไรนะเขาเรียกว่าพริกอะไรนะ
พริกกะเหรี่ยง
นี่
อืม
พริกกะเหรี่ยงค่ะ มันยาวเนี่ยเหรอเขาเลยเรียกว่าพริกกะเหรี่ยง
ใช่
คือตอนนี้แบบว่าพูดไม่ได้ <laughs> น้ำแข็งอยู่ในปากคือแบบว่าเผ็ดเผ็ดจริงๆเผ็ดมาก
เผ็ดจนแบบว่าน้ำหมดแล้วทั้งสองคน
น้ำหมดหมดจริงๆนี่ดูน้ำ
นี่ไงข้างหลัง
หมดจริงๆคือแบบว่าเผ็ดเผ็ดมาก
แล้วเสียงก็เปลี่ยนแล้ว
เสียงเฟิร์นเริ่มเปลี่ยนแล้ว
<laughs>
จมูกแดงแล้วแก้มก็แดงแล้ว
ใช่
ไม่ใช่อะไรปากแก้มมาเอาไม่ใช่
แล้วก็ไม่ได้เขินนะแล้วก็คือเผ็ดแหละ
เผ็ดจริงๆเผ็ดจริงๆค่ะคือส่วนประกอบของอะไรนะยำทะเลใส่ปลาร้า ก็คือมีน้ำปลาร้า มะนาว อะไรกันน้ำตาลปี๊บแล้วก็เราก็ผสมผสมลงไปก็ออกมาอย่างที่เห็นนี่แหละแต่มันก็อร่อยจริงๆนะ
อืม
อร่อยอร่อยโดยแบบว่าใส่ ใส่น้ำปลาร้าใช่ไหมมันก็เลยอร่อยมากจริงๆน้ำปลาร้าของน้องพรนี่อีกแล้วพูดอีกแล้ว
เออ อีกแล้ว
ทั้งคลิปเลยพูดแต่น้องพรน้องพรพรเนี่ย
ต้องให้ทุกคนทายว่าคิดไม่พูดไปกี่รอบ
เออคิมพูดไปกี่รอบให้ทาย
ใช่
<laughs>
คอมเมนต์บอกด้วยว่าคิดไม่พูดไปกี่รอบ
ใช่พูดหลายรอบแล้วคือแบบว่ามันอร่อยมากๆจริงๆนั่นพูดอีกแล้ว <laughs> คือแบบว่าคือตอนแรกอะคิมแบบว่าจะทำแบบ ยำขนมจีน
อ่าฮะ
แต่แบบว่าเอ้ย ขนมจีนถ้าใส่มันจะอิ่มเร็วหรือเปล่ามันจะอืดหรือเปล่า
ใช่มันจะอืดไง
คิมก็เลยเอาแค่นี้แล้วกันแค่แบบว่าอาหารทะเล ปลาหมึกกุ้งแล้วก็มีหมูสับนิดหน่อยก็กินกันอร่อย
ก็แค่นี้ก็อร่อยแล้วไง
ใช่แค่นี้ก็อร่อยแล้วถ้าใครแบบว่าอยากทำกินที่บ้านก็ลองทำดูได้นะคะแต่ไม่ควรที่จะใส่พริกเผ็ดขนาดนี้นะคะเพราะว่าข่นาดเราแบบว่าจะตายแล้ว
ใช
<laughs> น้ำมูกไหล
เยอะเกินไป
โอ้ย ใช่พูดไม่ออก
เยอะเกินจริงๆรอบเนี้ย
ใช่ใช่เยอะเยอะจริงๆเยอะกว่ายิ่งกว่ามาม่าเผ็ดเกาหลีเราอีกใช่ไหมที่คูณ2อ่ะ
ใช่ ก็คือคิมไม่แกล้งตัวเองเพราะนางบอกว่านางกินเผ็ดไม่ได้แล้วนางก็ใส่พริกแบบเนี้ยค่ะ
สุดยอด ใช่ เนาะ
เออ
แกงตัวเองเฉยเลยอะลืมไปว่าเฟิร์นมันกินเผ็ดได้
<chuckles>
น่ามันใส่ค่ะคลิปนี้นะคะเราก็
จบแล้ว
จบแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใคร ทีมงานอยากกินแล้วรู้ว่าอยากกินแล้วแต่ตอนนี้ทีมงานชิมไปชิ้นหนึ่งน้ำตาไหลแล้ว
<chuckles>
โอเคค่ะคลิปนี้นะคะก็ ฝากไว้แค่นี้นะคลิปเราก็มีอยู่แค่นี้ค่ะ
อืม
<laughs> ไม่มีสาระแต่มีแบบว่าน้ำลายไหลยั่วๆจ้า
ใช่ น้ำตาน้ำไหลเออน้ำตาน้ำไหล
น้ำตาน้ำไหล
อะไรอ่ะ
<laughs> คือแบบว่าพูดก็ไม่ออกแล้วเพราะมันเผ็ดจริงๆแบบว่าลิ้นแข็งกันหมดแล้วตอนนี้
เออ ลิ้นพัน
ลิ้นพันกันโอเคค่ะวันนี้นะคะก็แค่นี้
อ่า
ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ครีมด้วยนะคะ
ช่อง Creamy Channel
ใช่ค่ะแล้วก็ฝากช่องเฟิร์น
เฟิร์นแอนด์เฟิร์น Channel ด้วยนะคะ
เฟิร์น and เฟิร์น Channel นะคะฝากติดตาม ค่ะ
ค่ะไปแล้วค่ะ
<laughs> ไปแล้วค่ะวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ